สวัสดีค่ะนักเรียน จากชั่วโมงที่แล้วที่ผ่านมานั้น นักเรียนได้รับความรู้เรื่องความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการในรูปแบบต่างๆ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการแบบมุมมุมด้าน เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ค่อยๆศึกษาและทำความเข้าใจ เพื่อจะได้นำความรู้และเหตุผลไปใช้ในการคำนวณอย่างว่องไวและแม่นยำนะคะ ต่อจากนี้นะคะ ขอให้นักเรียนนั้นค่อยๆทำความเข้าใจในรูปแบบที่คุณครูจะนำเสนอไปอย่างช้าๆนะคะ เพื่อนักเรียนนั้นจะได้เข้าใจในการที่จะไปหาคำตอบนะคะนักเรียน เรามาดูความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการในรูปแบบมุมมุมด้านนะคะนักเรียน ตัวอย่างที่คุณครูจะให้นะคะ จะมีข้อความของโจทย์สัมพันธ์กับรูปดังนี้ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ โจทย์กำหนดสามเหลี่ยม เอ บี ซี มาให้ในรูป นักเรียนจะเห็นว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี ซึ่งซึ่งเป็นอักษรสีแดงนี้ และสามเหลี่ยมอีกหนึ่งรูปได้แก่สามเหลี่ยม เอ ดี ซี นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสามเหลี่ยม เอ ดี ซี นะคะ สามเหลี่ยมสองรูปนี้มีสิ่งที่โจทย์ให้มาเป็นข้อความก็คือมุม ซี ดี เอ นะคะ จากโจทย์ที่โจทย์ให้มาก็คือมุม ซี ดี เอ นะคะ มุม ซี ดี เอ นั้นอยู่ตรงส่วนไหนในรูปให้นักเรียนดูนะคะ มุม ซี ดี เอ ได้แก่อักษรสีชมพูที่อยู่ในรูปให้นักเรียนใส่สัญลักษณ์ของมุมที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เพื่อสะดวกต่อการพิสูจน์ เท่ากับมุม ซี บี เอ นะคะ ซี บี เอ จะอยู่ส่วนไหนในรูปให้นักเรียนสังเกตโจทย์นะคะ มุม ซี บี เอ จะเป็นอักษรสีเขียวนะคะ ที่อยู่ในรูป ใส่สัญลักษณ์ลงไป เพื่อสะดวกต่อการพิสูจน์ เราก็ได้ว่ามุมคู่นี้เหตุผลคือโจทย์กำหนดให้ ต่อไปโจทย์จะให้มาอีกหนึ่งคู่ นักเรียนจะเห็นว่าได้แก่มุม ดี เอ ซี ให้นักเรียนไปดูในรูปว่ามุม ดี เอ ซี นั้นอยู่ตรงส่วนไหนนะคะ มุม ดี เอ ซี เป็นอักษรสีแดงนะคะในรูป ให้ใส่สัญลักษณ์ลงไปในมุมที่โจทย์กำหนดให้อีกหนึ่งคู่นะคะ เท่ากับมุม บี เอ ซี บี เอ ซี จะอยู่ส่วนไหนของรูป ให้นักเรียนไปดูในรูปนะคะ มุม บี เอ ซี เป็นอักษรสีเหลืองนะคะ ให้นักเรียนใส่สัญลักษณ์ลงไป หลังจากนั้น เราก็ได้เหตุผลของมุมคู่นี้ก็คือโจทย์กำหนดให้อีกเช่นกัน เมื่อโจทย์ให้มาแค่นี้แล้ว โจทย์ต้องการว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เห็นไหมคะนักเรียน สามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ ดี ซี นั้นด้วยเหตุผลใด นักเรียนก็มาดูว่าโจทย์ข้อนี้ นะคะกำหนดมุมมาให้แล้วสองคู่ก็แสดงว่านักเรียนจะต้องหาอีกหนึ่งนะคะข้อที่จะทำให้ข้อความของการพิสูจน์นั้นสมบูรณ์นะคะครบขั้นตอน ข้อนั้นก็ได้แก่ ด้านอีกหนึ่งด้านนะคะด้านอีกหนึ่งด้านที่นักเรียนเห็นและได้ทักษะจากการคำนวณมาในชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือด้าน เอ ซี เห็นไหมคะนักเรียนสามเหลี่ยมสองรูปนี้จะมีด้าน เอ ซี ประชิดกันอยู่นักเรียนดูในรูปนะคะ เอ ซี ของเราคืออักษรสีน้ำเงินนะคะลักษณะนี้เราเรียกว่าด้านร่วมเพราะฉะนั้นเราสามารถได้อีกหนึ่งข้อความที่จะทำให้สามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการก็คือ เอ ซี เท่ากับ เอ ซี เพราะเป็นด้านร่วม เราจึงสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เห็นไหมคะในตัวอักษรสีเขียวนี้นะคะสามเหลี่ยม เอ บี ซี จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ ดี ซี เห็นไหมคะในอักษรสีแดงหรือรูปสีแดงนี้ด้วยเหตุผลคือมีมุมเท่ากันสองคู่แล้วมีด้านเท่ากันหนึ่ง หนึ่งคู่นะคะนักเรียนเราจึงสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมนี้มีความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านนะคะ เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยมนี้นะคะจากโจทย์ต้องการก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ ดี ซี ด้วยความสัมพันธ์แบบ มุมมุมด้านนั่นเอง เรามาดูการพิสูจน์นะคะหาความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการในรูปแบบที่สองนะคะในตัวอย่างที่สองนี้ เรามาดูนะคะว่าจากโจทย์นั้นให้อะไรมาบ้าง จากโจทย์นั้นจะให้ว่าสามเหลี่ยมลักษณะที่นักเรียนเห็นนะคะให้มุมมาสองคู่แล้วต้องการให้พิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบใดเรามาดูนะคะว่าจากโจทย์นั้นให้มุมในคู่ที่หนึ่งอยู่ส่วนไหนของรูปนักเรียนก็ดูนะคะว่า เอ ซี ดี เอ ซี ดี ก็คือส่วนที่นักเรียนเห็นในรูปนะคะเป็นมุมที่โจทย์ให้มาซึ่งเท่ากับมุม ดี ซี บี ดี ซี บี นะคะในรูปของเรานั้นก็จะเห็นว่ามุม ดี ซี บี นักเรียนไปดูในรูปนะเป็นอักษรสีเขียวโจทย์จะให้มาว่ามุม ดี ซี บี นี้เท่ากับมุม เอ ซี ดี นะคะใส่สัญลักษณ์ลงไปในรูปด้วยเหตุผลคือโจทย์นั้นได้กำหนดมาให้ ต่อไปเรามาดูต่อนะคะมุมในคู่ที่สองคือมุม ดี อี ซี ดี อี ซี อยู่ส่วนไหนของรูปนักเรียนมองในรูปค่ะ D นะคะ นะคะในรูปของเราคือสีแดงเห็นไหมคะแล้วก็ E นะคะอีกเส้นหนึ่ง C ดังนั้นมุม ดี อี ซี จะอยู่ในอักษรสีแดงให้สัญลักษณ์มาแล้วค่ะอยู่ในรูปก็ได้แก่ มุมฉากนะคะเป็นมุมฉากนะคะเดี๋ยวครูจะให้เหตุผลว่าให้เคยนะคะคุณครูให้นักเรียนนั้นเคยระวังไว้ว่าถ้าให้สัญลักษณ์มุมฉากมาแล้วเราอาจจะไปสับสนสรุปความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูต่อนะคะนักเรียน เท่ากับมุม ดี เอฟ ซี ดี เอฟ ซี อยู่ส่วนไหนในรูปเรามาดูได้แก่อักษรสีชมพูคือมุม ดี เอฟ ซี แล้วให้สัญลักษณ์มาเป็นมุมฉาก ด้วยเหตุผลก็คือโจทย์กำหนดมาให้เช่นกันเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่ารูปนี้นักเรียนก็จะได้ความสัมพันธ์ออกมาสองแบบจากที่นักเรียนได้เห็นนะคะแต่ตอนนี้ให้นักเรียนเห็นว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นเมื่อเราได้แล้วว่าสองมุมนะคะเราได้มุมสองมุมแล้วว่า มีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งคู่ที่เราจะสรุปนะคะว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีความสัมพันธ์กันแบบใดก็ได้แก่ด้านอีกหนึ่งด้านที่นักเรียนจะไปดูนะคะ ว่าเราจะให้เหตุผลว่าเท่ากันทุกประการแบบใดนะคะด้านที่เหลือนี้ก็คือด้าน ซี ดี นะคะ ซี ดี อยู่ในอักษรสีเหลืองซึ่งนักเรียนจะเห็นในรูปเห็นไหมคะอักษรสีเหลืองนี้ เราจะให้ว่า ซี ดี เท่ากับ ซี ดี ด้วยเหตุผลก็คือมันมีศัพท์ของการเรียกชื่อมันว่าด้านร่วมเพราะฉะนั้นเหตุผลของคู่นี้ได้แก่ ซี ดี เท่ากับ ซี ดี เพราะเป็นด้านร่วม เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้คือสามเหลี่ยม ดี อี ซี สามเหลี่ยม ดี อี ซี ซึ่งเป็นรูปสีแดงเห็นไหมคะสามเหลี่ยม ดี อี ซี จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ดี เอฟ ซี ซึ่งเป็นอักษรสีเหลืองในรูปเห็นไหมคะนักเรียนไปดูในรูปนะเป็นอักษรสีเหลืองเท่ากันทุกประการแบบใดเรามาดูนะคะก็ได้แก่เราได้พิสูจน์แล้วว่ามีมุมเท่ากัน นะคะสองคู่แล้วมีด้านเท่ากันหนึ่งคู่เราจึงสรุปได้ว่าเหตุผลของสามเหลี่ยมนี้เท่ากันทุกประการด้วยเหตุผลคือมุมมุมด้านเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะได้แก่สามเหลี่ยม ดี อี ซี กับสามเหลี่ยม ดี เอฟ ซี เท่ากันทุกประการแบบมุมมุมด้านนั่นเอง ต่อไปนักเรียนก็จะนำความรู้ที่ได้รับทั้งหมดนั้น นะคะมาศึกษาในการแก้โจทย์ปัญหาจากที่คุณครูจะให้ดังนี้นะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างที่สามนะคะ โจทย์กำหนดมาให้ในรูปแบบต่างๆก็คือโจทย์จะให้มาว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแล้วให้นักเรียนนั้นหามุมที่โจทย์ต้องการนั่นเอง นักเรียนมาดูนะคะว่าโจทย์กำหนดสามเหลี่ยม เอ บี ซี มาให้นะคะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี ซึ่งอยู่ในรูปเป็นอักษรสีเหลือง โจทย์กำหนดมาให้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการนะคะนักเรียนเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ดี บี อี ดี บี อี อยู่ส่วนไหนก็คือได้แก่สามเหลี่ยมที่เป็นตัวอักษรสีแดงนะคะในรูปเท่ากันทุกประการอันนี้โจทย์กำหนดมาให้นะคะต่อไปนักเรียนสังเกตไหมว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้อีกโจทย์ได้กำหนดมุม เอ บี ดี นักเรียนดูในรูปนะคะเห็นมุม A บี ดี ไหมคะ เอ บี ดี โจทย์กำหนดมาให้ว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบแล้วยังไม่พอนะคะจากที่โจทย์กำหนดมาให้อีกคือมุม เอ ซี ดี ดังนั้น เอ ซี ดี จะอยู่ส่วนใดของรูปให้นักเรียนสังเกตรูปได้เลยค่ะจากรูปนี้ เอ ซี ดี เป็นอักษรสีเขียวเห็นไหมคะอักษรสีเขียวที่อยู่ในรูปได้แก่มุม เอ ซี ดี เอ ซี ดี นี้จะมีลักษณะที่โจทย์กำหนดมาให้ มีค่าหนึ่งร้อยสามสิบองศา หลังจากนั้นนักเรียนมองโจทย์ต่อไปนะคะว่าจากมุมที่โจทย์กำหนดให้นี้มุม เอ ซี ดี มีค่าหนึ่งร้อยสามสิบองศาโจทย์ต้องการว่ามุม บี ดี อี มีค่าเท่าไหร่หรือมีขนาดเท่าใดนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนฝึกสังเกตว่าถ้าครูไม่เน้นว่ามุม D อยู่ตรงไหนให้นักเรียนลองดูสิคะว่าในโจทย์ข้อนี้มุมที่โจทย์ต้องการนั้นอยู่ส่วนใดให้นักเรียนมองดูตามตัวอักษรนะคะ บี ดี อี นั่นก็คือมุม D นั้นจะอยู่ส่วนขวามือบนสุดเห็นไหมคะของรูปนี้โจทย์ต้องการว่ามีขนาดเท่าใดเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่าเราจะมีทักษะในการหาได้อย่างไรนักเรียนมองต่อไปนะคะว่าให้นักเรียนดูว่าจากมุม เอ ซี ดี ที่โจทย์กำหนดให้ว่าหนึ่งร้อยสามสิบทำให้เรานั้นได้ส่วนใดของรูปบ้างว่าจะหามุมในส่วนใดของรูปได้บ้างว่าจากนิยามของสิ่งต่างๆที่นักเรียนมีพื้นฐานมาเรามาดูทักษะกันนะคะว่าเราจะหาส่วนใดให้นักเรียนสังเกตมุม เอ ซี บี จากที่โจทย์ให้มาว่ามุม เอ ซี ดี กลางหนึ่งร้อยสามสิบให้นักเรียนสังเกตมุม เอ ซี บี เอ ซี บี ในตัวอักษรสีน้ำเงินค่ะใส่สัญลักษณ์มุมลงไปเพื่อให้เห็นชัดพอมองออกไหมคะว่าตรงนี้มีค่าเท่าใดนะคะเราจะเน้นมุมค่ะเพราะโจทย์ต้องการมุมค่ะนักเรียนเราจะต้องอ่าเน้นในสิ่งหรือหาในสิ่งที่ไม่หลงทางนะคะในสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเรามาดูนะคะมุมนี้จะมีขนาดเท่าใดด้วยเหตุผลก็คือมุมนี้จะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยหนึ่งร้อยสามสิบองศาเรามาดูสิคะว่าด้วยเหตุผลใดทำให้มุมตรงนี้ได้ค่าออกมาเป็นห้าสิบองศามุมนี้จะมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยสามสิบ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ องศา เมื่อนักเรียนใส่ลงไปนักเรียนก็จะเห็นว่าคุ้นไหมคะนักเรียน เหตุผลของมุมที่ได้ออกมานี้ก็คือมุมประชิดบนเส้นตรงนั่นเอง ถูกไหมคะ มุมประชิดบนเส้นตรง แล้วต่อไปนี้เราได้ออกมาเป็นมุมที่เรานั้นสามารถที่จะนำไปสู่มุม D นะคะ มองต่อไปนักเรียน เมื่อเราได้มุมนี้มีค่า ห้าสิบ องศา นักเรียนมองต่อไปนะคะว่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร ไปดูมุม เอ ซี บี ค่ะ มุม เอ ซี บี นะคะ ที่เราได้มา ห้าสิบ องศานี้ มันไปมีขนาด อ่ะ มุม เอ ซี บี ไปดูนะคะ ในรูปคืออักษรสีเขียวเนี้ย เห็นไหมคะ ที่เปลี่ยนอักษรไปเป็นมุม เอ ซี บี นี้ มันมีค่าเท่ากับมุมอะไรลูกไปดูสิคะ มันคือจะมีค่าและมีขนาดเท่ากับมุม ดี อี บี เรามาดูนะคะ ดี อี บี ก็คือมุมอักษรสีชมพู ไปดูนะคะ ดี อี บี คือมุมอักษรสีชมพู เห็นได้ยัง แล้วนักเรียนพอจะตอบได้ไหมคะว่ามันเท่ากันเพราะอะไร นักเรียนมองไปดูโจทย์ที่ข้อหนึ่ง ถ้านักเรียนแกะรูปนี้ออกนะคะ เราจะเห็นว่ามุมนี้จะทำไมกันคะนักเรียนนะคะ มันจะมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบ องศาด้วยนะคะ เมื่อมันมีขนาดเท่ากัน มันจึงมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบ องศาด้วย ในข้อที่สามเห็นไหมคะ ด้วยเหตุผลคือ อ่า ดูต่อนะคะ มันเป็นมุมที่สมในกันนั่นเอง ถูกไหมคะ ถ้าเราแกะรูปสองรูปนี้ออกมา เราจะได้ว่ามุม เอ ซี บี จะสมในกับมุม ดี อี บี ในขณะที่มุม เอ ซี บี กลาง ห้าสิบ องศา มุม ดี อี บี ก็จะกลาง ห้าสิบ องศาด้วย แล้วเพราะอะไรเราถึงนำไปสู่ลักษณะนี้ ตอนนี้นักเรียนอาจจะสับสนรูป ดังนั้นคุณครูจะแยกออกมาค่ะนักเรียน อ่ะ มาดูนะ รูปสามเหลี่ยมดังกล่าวนี้ คุณครูจะแยกออกมา ก็คือสามเหลี่ยม D B E อันนี้ อ่ะ ดูนะคะ อ่ะ B D E เห็นได้ยังคะ ครูแยกออกมาแล้วนะ จากรูปบนนะคะ แล้วก็ใส่มุมตามที่ได้นะคะ มุมที่ได้ก็คือได้แก่มุม E ห้าสิบ องศา มุม B หนึ่งร้อยสิบ นักเรียนจะเห็นไหมคะว่ามุม D ตอนนี้ถูกแยกออกมาโดดๆแล้ว ทำให้นักเรียนนั้นมองเข้าใจยิ่งขึ้นไหมคะว่ามันจะมีค่าเท่าใด มองออกยังคะ อ่า เรามาดูนะคะว่า ทักษะที่เราจะได้จากมุมนี้นะคะ นักเรียนเราก็ใช้นะคะ นิยามของมุมภายในสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมุม บี ดี อี เห็นหรือยังคะ มุม บี ดี อี นี้ก็จะมีค่าเท่ากับ นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะลบด้วยมุมสองมุมที่นักเรียนทราบก็คือห้าสิบบวกด้วยหนึ่งร้อยสิบเพราะฉะนั้นเราจึงได้คำตอบออกมาเป็น ยี่สิบ องศานะคะด้วยเหตุผลก็คือนะคะนักเรียนเหตุผลของมุมนี้มีขนาด ยี่สิบ องศาก็คือเป็นมุมภายในสามเหลี่ยมนะคะโดยสมบัติมุมภายในสามเหลี่ยมย่อมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นหลักการของการหามุมที่โจทย์ต้องการด้วยรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีลักษณะซับซ้อนนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่า มุม บี ดี อี ที่โจทย์ต้องการมีค่า ยี่สิบ องศา นักเรียนก็ทำความเข้าใจและฝึกทักษะนะคะเพื่อที่จะใช้ในการนำไปสู่ความรู้ในขั้นตอนต่อไปค่ะนักเรียน เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนักเรียนในการนำความรู้เรื่อง สามเหลี่ยมสองรูปที่มีความเท่ากันทุกประการแบบในรูปแบบต่างๆจากรูปนะคะนักเรียนโจทย์จะให้มาว่า กำหนดมุมมาให้นะคะคือมุม เอ บี ซี มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด องศาเพราะฉะนั้นโจทย์ให้หาว่ามุม เอ ดี ซี นั้นมีขนาดเท่าไรโจทย์จะให้มาก่อนว่าในรูปนั้นเป็นอย่างไรต่อไปนี้ให้นักเรียนนั้นสังเกตนะคะครูจะให้นักเรียนนั้นดู รูปนะคะจากโจทย์ที่กำหนดให้ตามดังนี้ก็คือ โจทย์จะให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี มานะคะสามเหลี่ยม เอ บี ซี นั้นเป็นอย่างไรในโจทย์กำหนดให้โจทย์กำหนดให้มุม B มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด องศาในขณะเดียวกันโจทย์ให้มาอีกว่า สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเห็นไหมคะ โดยโจทย์ให้มาดังนี้คือ สามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้ มี เอ บี เท่ากับ บี ซี นักเรียนเห็นไหมคะ มี เอ บี เท่ากับ บี ซี ก็หมายความว่า เอ บี เป็นด้านประกอบมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีมุมยอดกลาง สี่สิบแปด องศาดังนั้นจากความรู้นี้เราสามารถหาได้ว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นำไปสู่มุมที่เราจะทราบค่าในสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำการหาค่ามุมเสียก่อนเพราะเนื่องจากนักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการค่าของมุมที่จะเกิดขึ้นในรูปต่อไปเรามาดูรูปนี้นะคะว่า จากสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปนี้เราจะได้มุม บี ซี เอ บี ซี เอ คืออักษรสีเหลืองเห็นไหมคะนักเรียนใส่สัญลักษณ์ลงไปในรูปมุม บี ซี เอ มีขนาดเท่ากับมุม นะคะ บี เอ ซี บี เอ ซี นะคะซึ่งเป็นอักษรสีน้ำเงินในรูปใส่สัญลักษณ์ลงไป นักเรียนจะเห็นว่า นิยามอันนี้เป็นสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ หมายถึงสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสองด้านแล้วจะมีมุมที่ฐานนั้นกลางเท่ากันเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถหาค่าของมุมนี้ได้โดยการนำนะคะมุมภายในของสามเหลี่ยมทุกรูปที่มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบมาช่วยในการหามุมที่ฐานของรูปนี้จึงได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะลบด้วยมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้ก็คือสี่สิบแปดองศามีค่าออกมาเป็นนะคะเท่าใดนักเรียนจะต้องทำการหารสองด้วยเพราะเราจะหามุมที่ฐานสองมุมนี้นะคะคำตอบจึงออกมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะส่วนด้วยสองนะคะเราก็จะได้ออกมาเป็นมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะที่เอาไปลบกับหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วที่เหลือจะเป็นฐานทั้งสองแล้วเราสามารถหาฐานหนึ่งฐานของแต่ละฐานได้ออกมาเป็นหกสิบหกองศา เพราะฉะนั้นเราจึงนำค่ามุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้ไปใส่ลงไปในรูปนะคะ ต่อไปเรามาดูต่อค่ะว่า ความสัมพันธ์ที่โจทย์ให้มานั้นมีอะไรอีกนะคะนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาสามเหลี่ยม เอ ซี ดี เรามาดูนะคะ เอ ซี ดี นั้นอยู่ส่วนไหนของรูปได้แก่อักษรสีชมพูค่ะนักเรียน เอ ซี ดี โจทย์ให้มาว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ที่มี ซี เอ นะคะนักเรียน ซี เอ ซี เอ มีค่าเท่ากับ ซี ดี นะคะ ซี เอ มีค่าเท่ากับ ซี ดี นักเรียนจะเห็นว่าสัญลักษณ์หนึ่งขีดของคู่ที่สองในสามเหลี่ยมรูปที่สองนะคะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะเรามาดูซิว่าในสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปนี้นะคะเราจะสามารถหามุมที่โจทย์ต้องการได้หรือยังเราไปดูว่าโจทย์ต้องการมุมอะไรงั้นไปดูโจทย์อีกทีนึงนะคะ โจทย์ต้องการมุม เอ ดี ซี เห็นไหมคะ เอ ดี ซี ให้นักเรียนมองซิว่าในรูปนี้อยู่ส่วนไหนของรูปให้นักเรียนดูรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสีชมพูนะคะ เอ ซี ดี นะคะ เอ ซี ดี จะอยู่ในมุมแหลมๆที่อยู่ทางด้านขวานะคะล่างสุดของสามเหลี่ยมสีชมพูนี่นะคะได้แก่มุม D นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะทำการหามุมนี้ได้ด้วยการใช้สมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะซึ่งคล้ายกับ เอ บี ซี นะคะนักเรียนเราจะมาดูซิว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรนักเรียนมองไปสิคะว่าเราจะได้มุมอะไรก่อนมุมที่เราจะได้ก่อนก็ได้แก่นะคะไปดูมุม เอ ซี ดี นะคะมุม เอ ซี ดี ที่เราจะได้ออกมาด้วยสมบัติของมุม อะไรคะนักเรียนดูสิคะมุม เอ ซี ดี ใส่สัญลักษณ์ลงไปทำให้เราคุ้นๆใช่ไหมคะว่าเราจะหาค่ามุมนี้ได้อย่างไรมุม เอ ซี ดี หาได้จาก เรานำหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะไปลบกับหกสิบหกเห็นไหมคะ ซึ่งนักเรียนจะคุ้นๆว่าเราใช้สมบัติของอะไรในการหาค่าได้คำตอบออกมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่องศาใส่ลงไปแล้วนักเรียนจะเห็นว่ามุมสองมุมนี้จะกลายเป็นมุมประชิดบนเส้นตรงเพราะฉะนั้นเราหาค่าได้จากสมบัติของนะคะมุมประชิดบนเส้นตรงกลางหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าสามเหลี่ยม เอ ซี ดี ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้มีมุมยอดกลางหนึ่งร้อยสิบสี่เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ว่ามุม เอ ดี ซี เห็นหรือยังคะมุม เอ ดี ซี ที่โจทย์ต้องการเนี่ยมันจึงกลายเป็นมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปที่สองนี้ เอ ดี ซี จึงมีค่าเท่ากับมุมอ่ะไปดูรูปนะคะ เอ ดี ซี อยู่ส่วนไหนใส่สัญลักษณ์ลงไป เห็นยังคะนะคะแล้วจะมีค่าเท่ากับมุมอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เอ ซี ดี ก็ได้แก่มุม ซี เอ ดี ซึ่งเป็นอักษรสีเขียวเห็นไหมคะ เราจะได้สัญลักษณ์ของมุม ซี เอ ดี เท่ากับมุม เอ ดี ซี ที่เป็นมุมที่ฐานเราจึงสามารถหาค่าออกมาคือ การนำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช้สมบัติมุมภายในของสามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ลบด้วยมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะอย่าลืมหารสองนะคะเพราะโจทย์ต้องการมุมเพียงหนึ่งมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปนี้และเป็นคำตอบนะคะเมื่อหารสองแล้วคำตอบก็จะออกมาเป็นหกสิบหกนะคะส่วนด้วยสองตัดทอนกันนะคะนักเรียนนะคะในลักษณะของการหารค่าออกมาออกมาเป็นสามสิบสามเราจึงได้มุม นะคะทั้งสองนี้ออกมากลางมุมละสามสิบสามองศาใส่ลงไปเลยค่ะในรูปเพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่ามุมที่เราต้องการนี้ได้แก่มุม เอ ดี ซี มีวิธีการหานะคะด้วยวิธีการดังกล่าวที่คุณครูสอนนี่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเราจึงสรุปได้ว่ามุม เอ ดี ซี มีค่าเท่ากับสามสิบสามองศาเป็นทักษะหนึ่งนะคะนักเรียนที่นักเรียนนั้นจะต้องค่อยๆทำความเข้าใจเพื่อนำความรู้ที่ได้นี้นะคะไปทำการแก้ปัญหาโจทย์ของลักษณะนี้ต่อไปนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนจากความรู้ที่นักเรียนนั้นได้ศึกษาในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูคิดว่านักเรียนนั้นเนี่ย น่าจะทำความเข้าใจโดยง่ายนะคะจากที่คุณครูนั้นได้ให้ทำความเข้าใจไปช้าๆเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยสรุปได้ว่าจากบทเรียนนี้ที่นักเรียนได้ความรู้ไปนั้นนักเรียนควรจะ นำไปทบทวนในสิ่งเหล่านี้ก็คือหนึ่งนะคะ ถ้ารูปสามเหลี่ยมที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุมมุมด้าน หรือมมด หมายความว่ารูปสามเหลี่ยมนั้นเนี่ยจะต้องมีมุมที่มีขนาดเท่ากันสองคู่ แล้วด้านคู่ที่อยู่ตรงข้ามกับมุมคู่ที่มีขนาดเท่ากันนั้นจะยาวเท่ากันอีกหนึ่งคู่ รูปสามเหลี่ยมลักษณะนี้ เราสามารถได้ว่า สรุปนะคะออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการแบบ มุมมุมด้านนั่นเอง ต่อไปสิ่งที่นักเรียนนั้นจะต้องได้รับความรู้ในการทบทวนในข้อที่สองอีกก็คือ จากสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ที่นักเรียนนั้นจะต้องนำมาใช้ในการหาความรู้ในที่ผ่านมาก็คือ นักเรียนจะต้องทราบว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั้นมีสมบัติก็คือ มีด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากันนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้จะต้องมีมุมที่ฐานนั้นมีขนาดเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณครูหวังว่าความรู้ที่นักเรียนได้รับวันนี้เนี่ยจะเป็นความรู้ที่นักเรียนนั้นนำไปใช้ในการที่จะศึกษาหาความรู้ในลักษณะของโจทย์ที่มีรูปแบบต่างๆนะคะในชั่วโมงต่อไป คุณครูนั้นก็อยากจะให้นักเรียนนั้นลองทบทวนจากความรู้ทั้งหมดนี้โดยการนำไปทำแบบฝึกหัดที่ครูจะให้นะคะ ขอให้นักเรียนนั้นเนี่ยตั้งใจลองฝึกทำดูว่าสามารถหาคำตอบและเหตุผลและสิ่งที่โจทย์ถามได้แค่ไหน คุณครูก็ขอขอบใจนะคะที่นักเรียนนั้นตั้งใจฟังและตั้งใจศึกษานะคะคลิปที่คุณครูให้ในวันนี้อย่างช้าๆคุณครูหวังว่านักเรียนนั้นน่าจะเอาความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการต่อยอดได้อย่างดีนะคะ